ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถ้อยคำแห่งชัยชนะ พระเจ้าทรงต้องการให้ท่านดำเนินชีวิตในชัยชนะ พระเยซูกำลังสร้างคริสตจักรที่ชนะและเข้มแข็ง ซึ่งประตูแดนมรณาไม่สามารถเอาชนะได้เลย ในขณะที่ท่านได้ฟังการสอนพระวจนะของพระเจ้านี้ ท่านจะได้เรียนรู้ว่าจะดำเนินชีวิตในชัยชนะและเอาชนะโลกได้อย่างไร ให้เปิดใจของท่าน เชื่อและคาดหวังว่าพระเจ้าจะตรัสกับท่าน และเชื่อว่าชีวิตของท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านทางฤทธิเดชแห่งพระวจนะของพระเจ้า
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนขอบคุณมากที่มาฟังคำสอนในวันนี้ในรายการถ้อยคำแห่งชัยชนะ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับพระพรผ่านพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้พระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้พระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชก่อให้เกิดความเชื่อภายในท่านความเชื่อที่เอาชนะทุกสิ่งในโลกนี้ได้และพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชทำให้ท่านมีชีวิตแห่งชัยชนะได้ ในรายการถ้อยคำแห่งชัยชนะวันนี้ผมอยากจะสอนในหัวข้อว่าความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากที่ไหนความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากที่ไหนหัวข้อนี้ก็สำคัญ พิเศษเฉพาะช่วงนี้ด้วยเป็นเพราะว่ามีโรคอันตรายได้เข้ามาแล้วหลายหลายคนคงกำลังคิดสงสัยว่าอ้าวโรคโควิด -19 นี้มาจากที่ไหนแน่ ก็ให้เราดูในพระคัมภีร์ในวันนี้เราศึกษาพระคำด้วยกันเราจะเริ่มเห็นจากพระคัมภีร์เข้าใจจากพระคัมภีร์โรคความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากที่ไหนจริงและในคำสอนวันนี้เราจะมาดูจากพระคัมภีร์มาก่อนและคำสอนถัดไปเราจะมาดูจากพระคัมภีร์เดิมด้วยแต่ขอให้เราเริ่มต้นในฮีบรูบทที่1ก่อนนะครับในฮีบรูบทที่1ข้อที่13เมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์เราเข้าใจได้ว่าพระเยซูเข้ามาในโลกนี้และพระเยซูทรงสำแดงพระประสงค์ของพระองค์ให้เราได้รู้ได้เห็นพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแบบไหนและพระประสงค์ของพระองค์คืออะไรคือพระคัมภีร์สอนว่าพระเจ้าพระบิดาในทุกวันนี้ตั้งแต่พระเยซูเข้ามาในโลกนี้จนถึงทุกวันนี้พระบิดาตรัสกับเราผ่านพระเยซูผมอยากจะขอให้เรามาดูในฮีบรูบทที่1ข้อ1ถึงข้อ3ข้อที่1ได้อ่านว่านานมาแล้วพระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษ ของเราหลายครั้ง และหลายวิธีผ่านทางพวกผู้เผยพระวจนะข้อที่2แต่ในวาระสุดท้ายนี้พระองค์ตรัสกับเราทางพระบุตรคือพระเยซู ผู้ที่พระองค์ทรงตั้งให้เป็นทายาทรับสิ่งทั้งปวง พระเจ้าทรงสร้างจักรวาลทางพระบุตร ในสองข้อนี้ทำให้เราได้เข้าใจนะครับว่า เมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระเจ้าตรัสผ่านพระบุตรคือพระเยซู ทุกสิ่งที่พระองค์ได้ตรัส ทุกสิ่งที่พระเยซูได้ทำ คือเป็นการที่พระเจ้าพระบิดากำลังสื่อสารกับมนุษย์เราทุกคน พระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหน และพระประสงค์ของพระองค์คืออะไร ถ้าดูในข้อที่3นะครับ ในข้อที่3พระบุตรทรงเป็นแสงสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้า ทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า ทรงค้ำชู เอาใหม่ครับทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวงไว้ด้วยพระวจนะอันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลายแล้วก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้าสูงสุด ในข้อที่3อยากจะให้สังเกตประโยคว่าทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า คือพระเยซูทรงเหมือนพระเจ้าพระบิดา 100% ถ้าดูในคำแปลฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยก็ส่วนนี้อ่านว่า ทรงเป็นเหมือนพระเจ้าทุกประการ เอเมน เพราะฉะนั้นข้อนี้กำลังบอกกับเราว่าพระเยซูทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้า และพระเยซูทรงเหมือนพระเจ้าพระบิดาทุกประการ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการทราบว่าพระเจ้าเป็นแบบไหนพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแบบไหนพระเจ้าเป็นมีความปรารถนามีพระประสงค์สำหรับมนุษย์อย่างไรบ้างก็ดูที่พระเยซูเพราะพระเยซูทรงเหมือนพระเจ้าทุกประการเป็นแก่นแท้ กับพระเจ้าเอเมนคือถ้าอธิบายในใช้ตัวอย่างในทุกวันนี้ก็คือว่า ถ้าผมจะถ่ายรูปของท่าน แล้วเอามาให้คนอื่นดู ผมสามารถบอกเขาได้ว่าดูรูปนี้จะได้รู้ว่าเขาดูยังไงเขาเป็นยังไงลักษณะเขาเป็นยังไงเหมือนกันทุกประการนะครับคือถ่ายรูปของท่านรูปนั้นจะแสดงถึงลักษณะของท่าน 100% เลยนะครับก็เช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราพระเยซูเข้ามาในโลกนี้และทีนี้บอกว่าพระองค์ทรงเป็น แก่นแท้เดียวกับพระเจ้าหรือพระองค์ทรงเป็นเหมือนพระเจ้าทุกประการเพราะฉะนั้น ให้เรามาดูข้อพระคัมภีร์ที่พูดเกี่ยวกับพระเยซูพระเยซูทรงตรัสอย่างไงบ้างพระองค์ทรงกระทำอะไรบ้างจึงเราจะได้เข้าใจสองอย่างคือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแบบไหนแน่และพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไรแต่สิ่งที่สองที่เราจะได้เห็นคือความเจ็บป่วยเจ็บไข้เชื้อโรคต่างๆนั้นมาจากที่ไหนให้เรามาดูต่อใน1ยอห์นบทที่3ข้อที่8นะครับ1ยอห์นบทที่3ข้อที่8อ่านว่า ผู้ที่ทำบาปก็มาจากมาร เพราะว่ามันก็ทำบาปตั้งแต่เริ่มแรก พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้ คือเพื่อทำลายกิจการของมาร เอเมน คือผมขออธิบายนิดหน่อยก่อนนะครับจะไม่เกี่ยวหัวข้อโดยตรงแต่อ่านมาแล้วผมขออธิบายนิดหน่อยนะครับตอนแรกในข้อ8นี้ผู้ที่ทำบาปก็มาจากมาร อันนี้ไม่ได้พูดถึงคริสเตียนที่ รักพระเจ้ากำลังเติบโตกำลังพัฒนากำลังพยายามเอาชนะบาปในชีวิตเขาได้และกำลังเติบโตมากขึ้นมากขึ้นก็คริสเตียนทุกคนมีโอกาสพลาดไปได้ทำบาปก็ได้นี่คือสาเหตุมี1ยอห์นบทที่1ข้อที่9ถ้าเป็นไปไม่ได้คริสเตียนแท้จะทำบาปได้ไม่ต้องมี1ยอห์นบทที่1ข้อที่9ซึ่งเขียนว่าถ้าทำบาปก็สารภาพบาปกับพระเจ้าและพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมและพระองค์จะทรงทำละ พระองค์จะทรงให้อภัยบาปและชำระการอาธรรมทั้งสิ้นเอเมนคือเพราะฉะนั้นเราเข้าใจได้ว่าเรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจทุกคนที่เป็นคริสเตียนคือยังมีโอกาสทำผิดพลาดได้แต่เรามีพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าถ้าเรากลับใจสารภาพบาปพระองค์ทรงชำระเราได้ในข้อนี้บอกว่า เมื่อผู้ที่ทำบาปก็มาจากมารในภาษากรีกผู้ที่ทำบาปคำว่าทำเป็นลักษณะภาษากรีกหมายความว่าคนที่ทำอย่างต่อเนื่องอย่างเหมือนปรารถนาที่จะทำตั้งใจที่จะทำไม่ได้พูดเกี่ยวกับคริสเตียนส่วนใหญ่ที่รักพระเจ้าไม่อยากทำบาปพยายามเปลี่ยนพยายามเติบโตจะมีท่าทีแบบรักพระเจ้าอยากจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านี่คือคริสเตียนส่วนใหญ่นะครับแต่ข้อนี้พูดถึงคนที่ไม่สนใจไม่แคร์พระเจ้าว่ายังไงเราอยากทำบาปเราจะทำบาปเป็นคนที่ตั้งใจมีชีวิตอยู่ในบาปจริงๆคืออันนี้ก็เป็นมารซาตานไม่ใช่พระเจ้านะครับแต่ตอนท้ายในข้อ8นี้เราได้เข้าใจสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับพระเจ้า ที่พระเจ้าเสด็จเข้ามาในโลกนี้เป็นเพราะอะไร ในข้อที่8นะในประโยคที่2พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้นี่คือสาเหตุจริงๆคือทำลายกิจการของมาร ก็เลยที่พระเยซูเข้ามาในโลกนี้เริ่มจะปฏิบัติพี่น้องเริ่มจะรักษาคนเริ่มจะช่วยคนและการที่พระองค์ ถูกตึงไว้บนไม้กางเขนและตายบนไม้กางเขนนั้นทั้งนี้เป็นเพื่อทำลายกิจการของมารเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าพระเยซูทรงทำ ทั้งหมดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหมายความว่าคือสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยแล้วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วพระองค์พระเยซูได้ทรงทำลายกิจการของมารเรียบร้อยมาแล้วและกิจการของมารคืออะไร คือบางคนคิดว่าเป็นแต่เรื่องความบาปอย่างเดียวซึ่งก็จริงนะแต่ไม่ใช่เรื่องบาปอย่างเดียวถ้าเรามาดูข้อพระคัมภีร์อื่นๆเราจะได้เห็นอย่างชัดเจนกิจการของมารรวมถึงอะไรบ้างให้เรามาดูในกิจการบทที่10นะครับกิจการบทที่10ข้อที่38ในข้อนี้อาจารย์เปโตรกำลังเทศนากำลังประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับพระเยซูในบ้านคนหนึ่งชื่อโคเนเลียสนะครับ และในข้อที่38เปโตรประกาศแบบนี้เกี่ยวกับพระเยซูคือเรื่องที่ว่าพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเรตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และเรื่องที่ว่าพระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์และรักษาคนทั้งหลายที่ถูกมารเบียดเบียนอย่างไรเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพระองค์ในข้อนี้มีข้อคิดหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับจริงๆใช้เวลาเทศนาเป็นชั่วโมงจากข้อนี้เลยแต่วันนี้จะเอาสั้นๆก่อนนะครับ คืออันดับแรก เมื่อพระเยซูเข้ามาในโลกนี้พระเจ้าได้ทรงเจิมพระเยซูด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพ และด้วยการทรงเจิมสองอย่างนั้นพระวิญญาณและฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระเยซูออกไปทำคุณประโยชน์ ไม่ได้ออกไปทำร้ายคนแต่ออกไปทำคุณประโยชน์และส่วนหนึ่งในคุณประโยชน์นั้นก็คือที่นี้บอกว่าและรักษาคน เอเมนพระองค์ทรงใช้การทรงเจิมนั้นเพื่อจะรักษาคน และคนที่พระองค์รักษานั้นข้อพระคัมภีร์นี้บอกว่าที่ถูกมารเบียดเบียน คือหมายความว่าทุกคนที่พระเยซูทรงรักษาในเมื่อพระเยซูอยู่บนโลกนี้ทุกคนนั้นเขาป่วยเพราะมารซาตานไม่ใช่เพราะพระเจ้าความเจ็บป่วยเจ็บไข้ของคน เหล่านั้นทั้งหมดไม่ได้มาจากพระเจ้า ไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแต่เป็นความต้องการของมารเพื่อมารจะเบียดเบียนคนได้เพื่อมารจะทำลายคนได้เพื่อจะมารจะทำกิจการของมารในชีวิตคนได้จากข้อนี้เราเห็นได้ชัดเจนว่ากิจการของมารอย่างหนึ่งก็คือเบียดเบียนคนด้วยเชื้อโรคด้วยความเจ็บป่วยเจ็บไข้แต่กิจการของพระเยซูคือสิ่งที่พระเยซูได้ทำเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อจะทำลายกิจการของมารจึงพระองค์มารักษาคนป่วยนะครับ ทั้งหมดนั้น คือรักษาเขา ปล่อยเขาให้พ้นจากการ กิจการของมาร ให้พ้นจากความเจ็บป่วยเจ็บไข้ซึ่งมารใช้เบียดเบียนเขาอยู่ ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูยังทรงเหมือนเดิม พระเยซูไม่ได้เปลี่ยนพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนคือพระเยซูทรงเป็นการทรงสำแดงพระประสงค์ของพระองค์ออกมาให้เราเห็นได้ถ้าอยากจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบไหนและพระเจ้าทรงมีพระประสงค์แบบไหนบ้างดูที่พระเยซูสิ่งที่พระเยซูได้ทำสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสและเมื่อเรามองที่พระเยซูแล้วเราเห็นได้ว่าความเจ็บป่วยเจ็บไข้ไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแต่มาจากมารซาตานมารใช้ความเจ็บป่วยเจ็บไข้เบียดเบียนคนและพระเยซูมารักษาปลดปล่อยเขาจากกิจการของมารนั้นได้ด้วยนะครับถ้ามาดูในลูกาบทที่13เราจะเห็นตัวอย่างชัดเจนในพันธกิจของพระเยซูนะครับในลูกาบทที่13เราจะเริ่มอ่านในข้อ16ข้อที่10นะครับจนถึงข้อที่16ในข้อที่10ขณะที่พระเยซูทรงสั่งสอนอยู่ที่ธรรมศาลาแห่งหนึ่งในวันสะบาโต มีผู้หญิงคนหนึ่งมีผีเข้าสิงซึ่งทำให้ นางเป็นโรคมา18ปีมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรค18ปีมาแล้วเพราะอะไรข้อนี้บอกชัดเจนมีผีเข้าสิง ทำให้ คือที่ผู้หญิงคนนี้เป็นโรคมา18ปีแล้วเป็นกิจการของมาร ไม่ได้มาจากพระเจ้า และถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ที่เขาป่วยผู้หญิงคนนี้ป่วยเป็นโรคแบบนี้ทำไมพระเยซูทรงรักษาเขา ถ้าพระเยซูทรงรักษาเขาทางที่โรคมาจากพระเจ้าและเป็นพระประสงค์ของพระองค์ก็แสดงว่าพระเยซูขัดกับพระประสงค์ของพระเจ้าซึ่งเรารู้อยู่ดีว่าไม่ใช่เลยไม่พระองค์ทรงเชื่อฟังพระบิดาทุกสิ่งทุกอย่างพระเยซูตรัสว่าเราไม่ได้มาที่จะทำตามใจอำเภอของเราแต่มาที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเอเมน คือก็เลยเราเข้าใจได้ชัดเจนนะครับว่าพระเยซูทรงรักษาผู้หญิงคนนี้เพราะการรักษาโรคเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าและที่เขาเจ็บป่วยนี้เป็นโรคที่มาจากมารเป็นวิญญาณชั่วทำให้เขาป่วยได้ คือบางครั้งมีโรค หรือมีวิญญาณชั่วมาโจมตีโดยตรงก็ได้แต่บางครั้งอาจจะไม่มีวิญญาณชั่วตรงนั้นก็ได้แต่ เพราะความผิดบาปธรรมชาติบาปและความตายฝ่ายวิญญาณและที่มันยังอยู่ในโลกนี้ทำกิจการของมันอยู่โรคก็ยังอยู่ในโลกนี้ก็ติดกับคนได้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจที่ได้สอนในคำสอนที่แล้วท่านได้รับการทรงไถ่เรียบร้อยมาแล้วเอเมนไหมครับและถ้าดูต่อในข้อที่11นี้นะครับ ในข้อที่11ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผีเข้าสิงซึ่งทำให้นางเป็นโรคมา18ปีแล้วอยู่ที่นั่นด้วย หลังของนางก็โกง ยืดตัวขึ้นไม่ได้เลย คือเขายืนต้องไม่ได้18ปีมาแล้ว ในข้อที่12เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นจึงทรงเรียกและตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเธอได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากโรคของเธอแล้ว เอเมนพระเยซูทรงรักษาเขาในข้อที่13คือเมื่อพระองค์วางพระหัตถ์บนตัวนาง ทันใดนั้นนางก็ยืดตัวตรงได้และสรรเสริญพระเจ้า ในข้อนี้เราได้เห็นว่า มี มารซาตานทำให้ผู้หญิงคนนี้ป่วย แล้วพอพระเยซูได้เห็นนางแล้ว ก็เริ่มจะทำพระราชกิจของพระเจ้าเริ่มจะทำในสิ่งที่พระองค์ทรงพระเยซูเข้ามาเพื่อจะได้ทำในโลกใบนี้พระเยซูเรียก นางนั้นมา แล้วบอกกับเขาว่าท่านได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากโรคของเธอแล้วเอเมน เขาให้สังเกตคำว่าปลดปล่อยให้พ้น เดี๋ยวจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนะครับ ก็เลย พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในธรรมศาลาวันนั้นมีผู้นำศาสนาในสมัยโน้นเขาไม่พอใจ เขาเริ่มจะมาว่าพระเยซูพูดว่าการทำแบบนี้ไม่ถูก เขาทำตัวเหมือนเคร่งศาสนาเหมือนเป็นภาพที่แท้จริงของพระเจ้า แต่ความเป็นจริงเขาอิจฉาเขาเป็นห่วงฐานะตำแหน่งของเขาพระเยซูเข้ามาช่วยคนจริงๆปลดปล่อยคนจริงๆก็เลยเขาอิจฉาก็เขาบอกว่าไม่ควรจะมาทำแบบนี้ในวันสะบาโต ก็มาทำในอีก6วันนั้นได้และในข้อที่14นะครับพระเยซูก็เริ่ม เอาใหม่ครับข้อที่15พระเยซูก็เริ่มตรัสตอบเขาด้วยนะครับ ในข้อที่15แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเขาว่าโอ้พวกหน้าซื่อใจคด พวกท่านทุกคนก็ปล่อย วัวปล่อยลาออกจากคอกของมารพาไปกินน้ำในวันสะบาโตไม่ใช่หรือ พระเยซูก็ยกตัวอย่างเช่น พูดถึงสัตว์ของเขา ในวันสะบาโตสัตว์เขาก็ถูกหมักไว้ ถูก ขังไว้ ในคอก แล้วต้องปล่อยเขา คือต้องปล่อยสัตว์นั้น เพื่อจะพาไปกินน้ำได้ แล้วทีนี้ใช้คำว่าพวกท่านทุกคนก็ปล่อยวัวปล่อยลา คำว่าปล่อยนี้ ในภาษากรีกเป็นคำเดียวกัน ที่แปลใน1ยอห์นบทที่3ข้อที่8ว่า ทำลาย คำว่าทำลายใน1ยอห์นบทที่3ข้อ8นั้นทำลายกิจการของมารไม่ได้หมายความว่าทำลาย แบบไม่มีในโลกนี้แล้วทำลายไปหมดแล้วหมดสิ้นแล้วไม่ความหมายจริงๆก็คือว่าทำลายกิจการจากชีวิตคริสเตียน ทำลายการทำงานของมารจากชีวิตคริสเตียนจึงคริสเตียนได้รับการปล่อยแล้วจากการกระทำ กิจการของมารซาตานทั้งหมดนั้นได้แล้วด้วย แล้วเหมือนที่เขาปล่อยวัว ให้ไปกินน้ำได้ในข้อที่16ผู้หญิงคนนี้เป็นบุตรสาวของอับราฮัมซึ่งถูกซาตานผูกมัด ไว้ถึง18ปีแล้วไม่ควรหรือที่จะให้นางหลุดพ้นจากเครื่องจำจองนี้ในวันสะบาโต เอเมน คือพระเยซูกำลังอธิบายกับพวกนั้นว่า ถ้า สัตว์ของพวกท่านสมควรที่จะรับการปล่อยในวันสะบาโตเพื่อจะพาไปกินน้ำได้ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นบุตรเป็นลูกหลานของอับราฮัมควรจะได้รับเช่นกันควรได้รับการปลดปล่อยจากเครื่องจำจองของเขาด้วยก็ให้ดูในข้อที่16คำว่า ไม่ควรหรือที่จะให้นางหลุดพ้นจากเครื่องจำจองนี้ คำว่าหลุดพ้น อีกครั้งหนึ่งในภาษากรีกเป็นคำเดียวกันที่ได้ใช้ใน1ยอห์นบทที่3ข้อ8นั้นที่แปลว่าทำลาย คือ1ยอห์นบทที่3บอกว่าพระเยซูมาเพื่อทำลายกิจการของมาร และจากเรื่องนี้เห็นได้ชัดเจนกิจการของมารก็คือทำให้ความเจ็บป่วย เจ็บไข้เชื้อโรคเข้ามาในโลกและทำให้ผู้หญิงคนนี้มีโรคด้วย และในชีวิตผู้หญิงคนนี้พระเยซูมาทำลายกิจการของมาร ทีนี้ข้อที่16บอกว่า ซึ่งซาตานผูกมัดไว้18ปีมาแล้วพี่น้องทั้งหลายเรื่องนี้ในพันธกิจของพระเยซูชัดเจนนะครับความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากที่ไหนและวิธีแก้ปัญหาคืออะไรคือพระเยซูคือในเรื่องนี้พระเยซูเป็น เหมือนพระเจ้าทุกประการนะครับเป็นแก่นแท้ เดียวกับพระเจ้า คือมองที่พระเยซูจะได้เห็นพระประสงค์ของพระองค์คืออะไร และพระประสงค์ของพระบิดาพระเจ้าของเราคือไม่ให้มารหรือไม่ให้ความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาผูกมัดเราไว้แต่ให้สิ่งที่พระเยซูได้ทำทำลายกิจการของมันออกจากชีวิตเราและทำให้เราได้รับการปลดปล่อยจากเชื้อโรคทั้งสิ้นในโลกนี้ถ้าสังเกตดูพันธกิจของพระเยซูทั้งหมดใน พระกิตติคุณสี่เล่มนั้นไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวพระเจ้าหรือพระเยซู ทำให้คนป่วย ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวพระเยซูตรัสกับคนป่วยว่ารักษาไม่ได้เพราะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าให้คนป่วย แต่ทุกครั้งที่พระเยซูเจอคนป่วยทุกครั้งที่มีผู้ใดมาหาพระเยซูเพื่อได้รับการรักษาให้หาย พระองค์ทรงรักษาเขาให้หายจริงๆทำให้เราได้เห็นได้เข้าใจชัดเจนนะครับว่าความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากที่ไหนไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าให้คนป่วยทำไมพระเยซูจึงรักษาเขา ปลดปล่อยเขาจากพระประสงค์ของพระเจ้าก็ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลายเราเข้าใจอยู่ดีได้นะครับเอเมนก็ในทุกวันนี้คริสเตียนหลายคนคิดว่าความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากพระเจ้าเขาป่วยเพราะพระเจ้ามีวัตถุประสงค์อะไรสักอย่าง แต่เขาไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ใช่ คือ เขา เชื่อว่าความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากพระเจ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขาแต่ในเวลาเดียวกันเขาไปหาหมอ ทานยาเพื่อจะได้รับการรักษาให้หายจากพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลายถ้าเราเชื่อจริงๆความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากพระเจ้าและเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคนหนึ่งคนใด คนนั้นควรจะไม่พยายามหายจากพระประสงค์ของพระเจ้าคือโรคนั้นเขาควรจะยินดีต้อนรับ ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงให้เราป่วยเป็นพระประสงค์ของพระองค์เรายอมจำนนรับทั้งหมดไม่ใช่ไปหาหมอเพื่อจะหายได้ไม่ใช่ทานยาเพื่อจะหายได้บางครั้งเราคิดไม่ทั่วถึงในบางสิ่งบางอย่างจนเข้าใจไม่ถูกนะครับด้วย แต่ในพระคัมภีร์และพระกิตติคุณสี่เล่มเราเห็นได้ชัดเจนนะครับความเจ็บป่วยเจ็บไข้มาจากที่ไหนผมขอให้เราดูอีกข้อหนึ่ง แล้วก็สรุปกับข้อนี้ในยอห์นบทที่10ข้อที่10ในยอห์นบทที่10ข้อที่10พระเยซูตรัสว่า ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย พี่น้องทั้งหลายความเจ็บป่วยเจ็บไข้เชื้อโรคต่างๆ ก็มีผลแบบนี้เลย คือเกิดการลักฆ่าและทำลายสุขภาพคนทำลายการเงินคนขโมยเงินจากคนขโมยลูกจากพ่อแม่ขโมยพ่อแม่จากลูก คือมีการ ความเจ็บป่วยเจ็บไข้ทำให้เกิดการลักฆ่าทำลายเสีย เพราะฉะนั้นเราเห็นเข้าใจได้ชัดเจน ความเจ็บป่วยเจ็บไข้ไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่มาจากมารซาตานและพระเยซูตรัสต่อนะครับในข้อที่10นี้ว่า เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ นี่คือสาเหตุที่พระเยซูเสด็จเข้ามา แต่ยังมีขโมยนั้นคือมารซาตานและกิจการของมารคือการฆ่า ลักและทำลายนั้น คือทำให้มนุษย์ไม่สามารถได้รับชีวิตและชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ได้เพราะฉะนั้นพระเยซูเสด็จเข้ามาเพื่อทำลายกิจการของมารนั้นเพื่อเราจะได้รับชีวิตและได้รับชีวิตนั้นอย่างครบบริบูรณ์ได้พี่น้องทั้งหลาย ในทุกเวลานี้ในวันนี้พระเยซูทำเรื่องนี้ให้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยมาแล้วพระองค์ได้ทรงทำลายกิจการของมารแล้วคือหมายความว่าจากสิ่งที่พระเยซูได้ทำบนไม้กางเขน และที่พระองค์สิ้นพระชนม์และฟื้นขึ้นจากความตายเอาชนะมารเอาชนะความบาปเอาชนะผลที่เกิดจากความบาปนั้นเอาชนะธรรมชาติความตายฝ่ายวิญญาณได้เรียบร้อยมาแล้วคือทำให้ท่านได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระจากกิจการของมารทั้งสิ้นซึ่งเราได้เห็นในพระคัมภีร์แล้วกิจการของมารรวมถึงความเจ็บป่วยเจ็บไข้และโรคต่างๆนั้นด้วยแต่บางคนฟังแบบนี้เขาอาจจะสงสัยอาจจะคิดมีคำถามว่า แล้วพระคัมภีร์เดิมเป็นยังไงเพราะว่าไม่ใช่หรือที่พระคัมภีร์เดิมบอกว่าพระเจ้าทำให้พระเจ้าบันดาลอะไรแบบนี้เป็นคำถามที่ดีและคำสอนถัดไปเราจะมาดูในพระคัมภีร์เดิมนะครับว่าพระคัมภีร์เดิมว่ายังไงและเชื้อโรคความเจ็บป่วยเจ็บไข้ในพระคัมภีร์เกิดขึ้นกับเขาเพราะอะไรจริง ผมขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาฟังในวันนี้ผมเชื่อว่าได้รับพระพรจากพระคำขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนในพระนามพระเยซูเอเมน
เราเชื่อว่าท่านได้รับพระพรและได้รับการหนุนใจโดยพระวจนะของพระเจ้า ให้ท่านตัดสินใจว่าท่านจะเป็นคริสตจักรที่ชนะและเข้มแข็ง ไม่ใช่คริสตจักรที่อ่อนแอและพ่ายแพ้ ผ่านทางความเชื่อในพระราชกิจของพระเยซูที่สำเร็จลง ท่านสามารถเอาชนะทุกสิ่งที่อยู่ในโลกได้ ขอเชิญท่านมาร่วมกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในถ้อยคำแห่งชัยชนะ ท่านยังสามารถรับฟังและดาวน์โหลดคำเทศนาของศิษยาภิบาลคีธพร้อมทั้งโครงร่างและ PowerPoint ได้ที่ www.rhemathailand.org ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอย่างบริบูรณ์ค่ะ